สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแห่งการแบ่งปันเรื่องเย็บผ้า ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่มือใหม่มักจะเจอกันนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะใหญ่สำหรับมือใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการอ่านหน่วยเป็นนิ้ว หน่วยเป็นเซนนะพี่น้องของเราอาจจะประยุกต์ใช้ยังไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวพี่อารีจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะพี่อารีจะบอกก่อนว่าช่องของพี่อารีจะสอนหน่วยเป็นนิ้ว ทำไมพี่อารีไม่สอนเป็นเซน เหตุผลหลักๆเลยก็คือ ชอบ หน่วยเป็นนิ้ว เพราะตัวเลขมันใหญ่ ตัวเลขมันใหญ่เวลาเรามองแล้วมันแบบ มองแล้วเข้าใจง่ายอะตัวเลขใหญ่ไง <laughs> ตัวเลขใหญ่ก็เลยชอบ ก็เลยใช้หน่วยเป็นนิ้วเลย ทีนี้มีพี่น้องของเรานะคะ แฟนคลับเนาะเข้ามาดูแล้วบอกว่าพี่อารีหนูไม่ค่อยเข้าใจเรื่องหน่วยเป็นนิ้วเลยอะหนูอยากให้พี่อารีสอนหน่วยเป็นเซน จริงๆแล้วนิ้วกับเซนคือแบบลักษณะการใช้ไม่ได้ต่างกันเลยทุกคน พี่อารี อาจจะไม่ได้สอนหน่วยเป็นเซนแต่เดี๋ยวพี่อารีจะมาอธิบายให้ฟังว่าเราจะต้องทำอย่างไร เพราะในหลายๆเหตุการณ์บางครั้งเราก็อาจจะถนัดเป็นนิ้ว พอไปดูคนอื่นเขาสอนเป็นเซน เราก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเราถนัดเป็นเซน คือมันตรงข้ามกัน เราต้องรู้วิธีการประยุกต์ใช้หรือดัดแปลงนะคะ เราถึงจะสามารถดูได้หลายๆช่องนะคะวิธีแรกเลย ให้เราสังเกตที่ ตัวสายวัดของเรานะคะ มันมีอยู่2ด้าน ฝั่งนี้ด้านนิ้ว อีกด้านหนึ่งจะเป็นด้านเซน แต่จะมี สายวัดบางตัวที่ทั้งนิ้วและเซนอยู่ด้านเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตาม จุดเริ่มต้นของเขาจะเป็นด้านเดียวกันนะคะ โดยส่วนมากแล้วนะ จุดเริ่มต้นจะเป็นด้านเดียวกัน อย่างเช่นตรงนี้0แล้วก็มา1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วอันนี้คือจุดเริ่มต้น พอเราพลิกมาด้านเซนติเมตร อันนี้ก็คือ0เสร็จแล้วก็1 เซน2เซน3เซน4เซน จุดเริ่มต้นอยู่ด้านเดียวกันไม่ยากในการประยุกต์ใช้ ถ้าอันนี้ยกตัวอย่างแล้วนะ ถ้าพี่อารีบอกว่าให้เราวัดจากจุดนั้นไปหาจุดนี้ที่3นิ้วนะ พี่น้องของเราโอ้ไม่ถนัดนิ้วเลยอ่ะพี่หนูอยากใช้เป็นเซนอ่ะต้องทำไง ก็ให้เราเอาเล็บนะคะ จิกเบาๆที่3นิ้ว พี่อารีบอกว่าวัดออกไป3นิ้ว เราเอาเล็บจิกเบาๆที่3นิ้ว หรือจะพับก็ได้นะคะ หรือจะพับก็ได้ แต่พี่อารีจะ บอกวิธีการจิกเอาก็ได้จิกเล็บเสร็จนะคะ ให้เรากลับด้านมาดูด้านเซน ตัวนี้มันจะเท่ากับ 7.5 นิ้วโอ้ 7.5 เซนก็คือ 7 เซนครึ่งนั่นเอง แค่นี้เองง่ายๆพี่อารีถึงจะบอกว่าวัดออกไป3 นิ้วก็ตามเราอยากทำเป็นเซนเราก็วัดออกไป 7.5 เซนแค่นี้เองนะคะแค่เราจับให้มันตรงกัน แต่ถ้า สมมุติว่าพี่อารีบอกว่าวัดออกไปที่8 นิ้วล่ะวัดออกไป8 นิ้วนะเราก็จิกเหมือนเดิมพอเราพลิกออกมาเฮ้ยมันเกินนิดนึง มันจะถึง20อันนี้20เซนติเมตรนะคะ20เซนติเมตรกับอีกนิดนึงแต่ถ้าเราคิดแบบปวดหัวมากเลยอะไรไม่รู้เศษนิดนึงเราก็ปัดเป็น20ครึ่งก็ได้เล็กๆน้อยๆปัดขึ้นได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียทรงหรืออะไรมากมายเพราะในแบบที่เราทำแบบง่ายๆนะคะมันเป็นทรงหลวมอยู่แล้วต่างกันนิดๆหน่อยๆมันไม่ได้ทำให้เกิดความแตกต่างอะไรมากมาย ทีนี้ในกรณีที่ อันนี้พูดถึงในกรณีที่เราถนัดหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะแล้วถ้าเราถนัดหน่วยเป็นนิ้วบางทีเราก็ไปดูของช่องอื่นๆเขาสอนหน่วยเป็นเซนอะเราก็ไม่เข้าใจใช่ไหมอุ้ยทำไมเขาไม่สอนหน่วยเป็นนิ้วอะเราถนัดเป็นนิ้ว เราสังเกตง่ายๆเหมือนกันเลยถ้าเขาบอกว่า อันนี้นะคะประมาณให้วัดจากจุดนี้จุดนี้ออกไปที่25เซนติเมตรเราก็จิกไว้เลยจิกไว้เลย25เซนติเมตรโอ้จิกไว้เลยพี่รีสอนว่าจิกไว้ แล้วก็พลิกมาที่ด้านนิ้วนะคะด้านนิ้วก็จะเท่ากับ9 นิ้วกับอีกนิดนึงเหลืออีกนิดนึงจะถึง10 นิ้วอ๋อเหลืออีกนิดเดียวปัดได้ก็ปัดไปเลยนะคะไม่ต้องกลัวเสียศูนย์ปัดได้ปัดไปเลยขีด2ขีดไม่ทำให้โลกเปลี่ยนนะคะ แค่นี้เองนะคะในเรื่องของการปรับประยุกต์ใช้ เพราะในบางครั้งเราไม่สามารถที่จะไปดูช่องไหนที่แบบ คือได้ตามที่เราต้องการเสมอไปเนาะ สิ่งที่เราควรจะฝึก นะคะเราก็ฝึกดัดแปลงไม่ว่าจะอะไรก็ตามเราต้องรู้จักวิธีการประยุกต์วิธีการดัดแปลง ผู้สอนแต่ละท่านเขาก็จะถนัดไม่เหมือนกันนะคะบางทีเราก็ชอบคนนั้นนะแต่ว่า เราไม่ชอบตรงที่หน่วยการสอนเป็นหน่วยเป็นเซนเป็นอะไรเราไม่ชอบคือแบบ บางทีจุดเล็กๆอ่ะเราสามารถประยุกต์ได้เราก็ประยุกต์ได้เลยนะคะคือมันจะได้ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่ว่าเราจะไปดูของใครเราก็ทำได้นะคะอันนั้นคือเหตุผลหลักๆที่พี่อารีอยากจะมาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะก็หวังว่าสำหรับมือใหม่เองก็น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะขอให้ทุกคนมีความสุขในการเย็บผ้านะคะทุกอย่างมันสามารถประยุกต์ใช้ได้บ๊ายบายทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ